ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสอง ขอรายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนมกราคม 2569 มีการดำเนินงานดังนี้ วันที่ 5 มกราคม เข้าร่วมประชุมสมาคม ผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอสอง เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานวันครู ประจำปี 2569 วันที่ 6 มกราคม ประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ครั้งที่ 1 ประจำเดือนมกราคม วันที่ 6 และ 7 มกราคม จัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมความเป็นพลเมืองประชาธิปไตย และการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ณ วัดบ้านกลาง ตำบลบ้านกลาง และอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย วันที่ 9 และวันที่ 10 มกราคม ร่วมจัดกิจกรรมตามโครงการวันเด็กแห่งชาติ สกร.ระดับอำเภอสอง ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลหัวเมือง และเทศบาลตำบลสอง วันที่ 13 มกราคม นำนักศึกษาเข้าร่วมบริจาคโลหิต สภากาชาดไทย กิ่งกาชาดอำเภอสอง วันที่ 14 มกราคม จัดกิจกรรม โครงการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ พื้นที่อำเภอสอง โดยมีแหล่งเรียนรู้ทั้งหมด 4 แห่ง 1. วิสาหกิจชุมชนสุราศักดิ์ทองแพร่ 2. อุทยานแห่งชาติแม่ยม 3. ศูนย์การเรียนรู้บ้านฮอมฮัก 4. ศูนย์การเรียนรู้การแปรรูปจากสัตว์ วันที่ 13 และ 14 มกราคม ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การชี้แจงแนวทางบูรณาการ การขับเคลื่อนการสร้างพลเมือง รุ่นที่ 1 ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ 16 มกราคม เข้าร่วมงานวันครูครั้งที่ 70 ประจำปี 2569 พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน วันที่ 17 และ 18 มกราคม ร่วมจัดกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ และมหกรรมการศึกษาจังหวัดแพร่ จัดกิจกรรมการสาธิตอาชีพ การทำข้าวเกรียบปากหม้อ วันที่ 27 มกราคม เข้าร่วมพิธีปฏิญาณตน และสวนสนามของยุวกาชาด วันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาด ประจำปี 2569 104 ปี ร่วมใจสร้างสรรค์ยุวกาชาดไทย วันที่ 29 และ 30 มกราคม จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนการเรียนรู้ Active Learning สกร.ระดับอำเภอสอง ประจำปีงบประมาณ 2569 วันที่ 30 มกราคม เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ 2 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ วันที่ 31 มกราคม จัดกิจกรรมของขวัญปีใหม่ จากใจสกร.ระดับอำเภอสอง การทำข้าวเกรียบปากหม้อ และมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลและแสดงความอาลัยในวาระครบ 100 วันแห่งการสวรรคต วันที่ 30 และ 31 มกราคม เข้าร่วมการประชุมวิชาการ โครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2569 ภายใต้แนวคิด 13 ปีพระเมตตา สร้างป่าสร้างรายได้ สร้างถิ่นไทยให้เข้มแข็ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสอง ขอขอบคุณค่ะ